อย่าบอกเด้อว่าบ่งหน้าต่างมันมีตรงนี้เป็นห้องน้ำซะมันคือห้องน้ำแท้แม่นบ่อาย
อืม น้ำ
ขี่เสียใจยายตู่คักเด้อ ห้ามขี่เหม็นเด้อ จังได๋จังว่ายื้อกันถึงไหมนี่แหมยื้อกันถึงไหม เอ้ย อ้ายบอกอีพ่อเฮ็ดประตูมึงนี้เด้อเฮาจังได้เต้นขึ้นเต้นลงมึงนี้ นี่
ยืดถึงเลยเนี่ย
อ่ายื้อกันถึงไหมนั่นเต้นขึ้นเต้นลงมึงนี่แล้วเฮา ได้กินของโปรดแล้วมื้อแรกนี่คือสิ ร้องเพลงม่วนอยู่ดอกแม่นบ่จ้า จ้า
ขอบคุณแม่แพรกับพี่เพลงนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนของกินของอีหลาวันนี้ค่ะ
ยำเล็บมือนางอร่อยไหมลูก
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
หมาไม่ทำเองหมาไม่ไปซื้อ
ฝีมือไผ
หมาไม่ไปซื้อมาแล้วหมาไม่ก็ทำเอง
อืมอืม ก็นะ ร้องเพลงม่วนๆนะคะ
ม่วนแน่นอนค่ะ
ม่วนแน่นอนค่ะ อย่าบอกเด้อว่าบ่งหน้าต่างมันมีตรงนี้เป็นห้องน้ำซะมันคือห้องน้ำแท้ แม่นบ่อาย
อืม น้ำ
ขี่เสียใจยายตู่คักเด้อ ห้ามขี่เหม็นเด้อ จังได๋จังว่ายื้อกันถึงไหมนี่แหมยื้อกันถึงไหม เอ้ย อ้ายบอกอีพ่อเฮ็ดประตูมึงนี้เด้อเฮาจังได้เต้นขึ้นเต้นลงมึงนี้ นี่
ยืดถึงเลยเนี่ย
อ่ายื้อกันถึงไหมนั่นเต้นขึ้นเต้นลงมึงนี่แล้วเฮา บ่ฮู้อีหยังหากันเบาไป บ่อยากเห็นมาขออายมารอให้น้อง อยู่ข้างเด็ก ฟังกันเด้อฟังกันเด้อ อยู่มันสไลเดอร์ นักกันอยู่มันสไลเดอร์เลยมาเจอไอ้ของไอ้หนึ่งว่าไอ้หนึ่งว่าไอ้หนึ่ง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  ตกตะลึงไอ้นี่คู่แล้ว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 เธอแต่ให้เขาเศร้าเสียแต่เราโผล่มาเป็นคู่เราไม่รู้อยู่ฝั่งเด็กติ๊กตกตะลึงน้องมาเด็กสัญญาณเจอบ่เห็นอาย บ่เห็นอาย